สวัสดีครับ รายการ 2 ตวาไรตี้ทริปปลดล็อกโควิดเฟส2นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตและ 2 ต่อพามาร้านคาเฟ่และอาหาร ที่มีชื่อว่าร้านโต๊ะแดง by อาจ้อครับ
ขอบคุณครับ
ที่นี่อะไรอร่อยนะ
อ่านี่มีเป็นหมี่กรอบค่ะแล้วก็ปลาทอดสมุนไพรแกงคั่วเงาะค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านสวย สวัสดีครับ ร้านสวย
บรรยากาศร้านสวยงามคลาสสิกนะครับ มีหลายมุมให้เลือกชิลๆตามสบายครับ
ร้านสวย
โอ้สี่ท่าน
มีเก็บปลาเบอร์รี่ ร้านน่ารักมาก เหมือนของแต่งเก่าๆสวย
กำแพงปูนและภาพวาดที่ฝาผนังนะครับ บ่งบอกความเป็นเมืองเก่าของภูเก็ตได้เป็นอย่างดีครับ
ให้กินหมี่กรอบก่อน
เออมีกรอบ
เขาบอกของเขามีชื่อ
อืม
เราก็เคยกินแต่ของต้นปาล์มแต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว
บ้านอาจ้อ
ที่นี่คือบ้านอาเจาะ
ค่ะ พังงานะเอ้ยโทษ
คือลูกหลานมาทำ
ภูเก็ต
ใช่
อันนี้ก็ไข่เจียว
หมูปู
ปู เป็นไง
คือแบบถ้ากินเล่นอ่ะ
อืม
มันเค็มๆหน่อย
ออกเค็มๆใช่ไหม
อืม
แล้วกินกับข้าว
แต่หมี่ต้องกินกับข้าวหมี่ไม่กินเล่นนะต้องกินกับผัก
เออ อืม อ่าฮะขอถั่วงอกดิบเข้ามา กินแก้วถั่วงอกดิบ
น่าจะมีอยู่ข้างล่างอ่ะ
อืม
บ้าง
ไม่มีไม่มีเลย
อืม
อืม อ่ะลองดูไข่เจียว ไข่เจียวก็ดูน่ากินนะ
อืม ไข่เจียวปู
ดูแบบกรอบกำลังดี
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืมโอเค
แบบเจียวเขาอร่อย
แล้วอีกอย่างอะไรกัน
ผัดใบเหลียง
อ๋อใบเหลียงใบเหลียง
ใบเหลียง
ต่อต้อยเรียกเป็นเหนียงทุกทีเลยเวลาเรียกเหนียงนึกถึงคางผู้หญิงห้อย
ใบเหลียง ไข่เจียวอร่อยกรอบนอกนุ่มใน
ๆอืม
แล้วก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องวินิสมาลายอืม
กินเยอะน้ำจิ้ม รสชาติดี
อ่าฮะ
นะคะ
ร้านก็น่ารักสวย
ร้านเขาน่ารักมาก
เขาแต่งกึ่งสไตล์จีนๆนะ
เป็นจีนค่ะ
อืม
ไม่ได้สไตล์จีนจีนเลย
อืม
เมื่อก่อนคงจะต่างชาติมาเยอะ
อืม
เพราะเขาเขียนแบบ customer เป็นอะไรเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
คือของที่เขาใช้ก็ของพื้นเมืองพื้นบ้าน
อืม
ของจังหวัด
ใช่ ดีนะ
เขาก็ใจทำนะ
เออน่ารักดี
จะทุบให้หมดก็ทุบให้นิดเดียวเพื่อให้มัน
อืม โคมไฟเขาก็สวยนะ
มี อืม
เป็นกึ่งสไตล์วินเทจหน่อยๆนะคะ
ใช่
โอเคนี่ก็เป็นเก็บตกนะคะ
ภูเก็ต
ภูเก็ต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 
นี่ก่อนนะหิว
ค่ะเชิญเลยค่ะ อ่ะ ต่อต้อยลองดูใบเหลียงผัดไข่
มาใต้ขาดไม่ได้คือ
อืม
ใบเหลียง
ใช่ค่ะ แต่ที่นี่เขาทำดูไม่มันดีนะ
แต่ที่
นะ
แต่ที่สุราษฎร์ดีนะเขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนอะ
อืม อืมอืม
แล้วกินแล้วอร่อยอ่ะ
อืม
มันซึมเข้าข้างใน
ที่นี่เขาจะใช้เป็นใบ
ใช่
ใบใหญ่ขนาดไหนก็ใช้ขนาดนั้นเลย
ไม่เขาก็สับ
เอาล่ะ เป็นสไตล์แบบจังหวัดใครจังหวัดมัน
อืม ก็ค่ะ
นะของเขาดูไม่มันดีโอเคนะคะนี่ก็เป็นมื้อเย็นนะคะ ของเก็บตกภูเก็ต เก็บตก จะพาท่านผู้ชมมากินไฮตี้เหลานะครับ เป็นสุกี้ชาบูเขาบอกว่าคนรอเยอะมากนะครับสาขาที่กรุงเทพ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สาขา เซ็นทรัลภูเก็ตนะครับไป โอเค เดินนำไปเลยน้องน้องเดินนำไปเลยครับ ครับ โอเค ได้ครับโอเค ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับก็มีแฮมนะครับ มีหมู มีเนื้อนะครับ เนี่ยแล้วซอสก็น้ำก็มีสี่อย่างนะครับ มีต้มยำมีหม่าล่านะครับ แล้วก็มีน้ำใสนะครับ น้ำจิ้มก็ปรุงเอง ไม่รู้จะเป็นตะกินหรือเปล่า
ไม่รู้ปรุงอร่อยเปล่าก็ไม่รู้
นี่ก็บะหมี่นี่ลูกชิ้นกุ้งนะครับ เป็นสีเขียวแต่แล้วนึกว่าลูกชิ้นใบเตย
ข้าวสวยนะคะร้อนๆนะคะ
ชียะเขาชอบสีเขียวกับอันนั้นสอง
อือหือ นี่ก็กุ้งใช่ไหมลูก อ๋อหมูเหรอ
กุ้งกับปลาหมึกสีเขียวรู้สึกเป็นปลาหมึกมั้ง
อืม
ร้านนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อืม
ต้องรอคิวยาว
อืม
แล้วถึงจะรอคิวยาวเขาก็ทำเล็บให้ฟรีอะไรให้ฟรีนะคะ
อ่าใช่
เพื่อรอคิว นะคะ
ไทตี้เหลาเมื่อกี้ผ่านแล้ว
ร้านอะไรนะ
ไทตี้เหลา
ให้ตี้เหลา แล้วน้ำจิ้มต้องปรุงเองนะคะ
อืม ใช่
เป็นตะกินไม่เป็นตะกินอยู่ที่ฝีมือค่ะรู้ตรงนี้จะรู้เลยค่ะ
และน้ำซุปก็มีนะสี่อย่างเนี่ย
ใช่
แต่ขอบอกนะตาต้อย
มาล่า
หม่าล่าเผ็ดมาก
นะคะ
ขนาดแค่ลวกนะ แต่ว่าน้ำก็กำลังดีนะน้ำต้มยำ
น้องจ๋าเนื้อยังขาดอีกที่นึงนะ
รสชาติกำลังดี นะครับ จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับท่านผู้ชม
หนูเครื่องในหมูมีไหม เครื่องในหมูมีไหม
โอเคนี่ก็เป็นเก็บตกนะตาต้อยนะ
แล้วก็มี
ลิ้นเลิ้นมีไหม
ลิ้นวัว
เออประมาณหน่อย เออแล้วก็ไส้หมูอะไรนะ
เนื้อขาดอีกที่นึงแต่พี่ไม่รู้ว่าอันนี้เนื้อวากิวหรือเนื้อธรรมดา
มันมี
ต้อยกำลังหาอย่าง
วากิวยังไม่
เก็บตกคราวนี้ท่านผู้ชมแปลกใจไหมต่อต้อยกินเผ็ดไม่ได้
ให้2ตอของเรานะครับรับความอร่อยกันเต็มพุงแล้วไปเดินเล่นกันชิลๆต่อครับ ออกจากร้านอาจ้อแล้วนะครับ2ตอและชาวคณะเดินหาร้านตะเวนกินร้านต่อไปครับ
อืม
หลังจากเดินมาหลายช่วงตึกแล้วนะครับ2ตอของเราก็พบแล้วละครับร้านที่ตามหา แต่ว่าโต๊ะเต็มครับ
ฮะ อ่า ไม่ได้จองไว้ก่อนเราไม่รู้ไง โหคนเยอะมาก เมื่อกี้ไปสาขานู้น รอไม่ไหวคนเยอะมากและช่วงที่เรามาเนี่ยมันเป็นโควิด
เยอะมากค่ะมาสาขานี้ดีกว่า ใช่
ระลอกสองเราก็เลยเลี่ยงนะคะ
ใช่ แต่ว่าที่ภูเก็ตเขามุติดแค่3คนนะคะตรงนี้
แต่ร้านเดียวกันนะคะ
ร้านเดียวกันเราก็เลยมากินร้านตรงนี้
ทอรี่ นะฮะ
สบาย
สวยค่ะสวยค่ะ
จากสาขาแรกที่โต๊ะเต็มนะครับ2ต่อย้ายมาอีกสาขาหนึ่งนะครับกับร้าน Torry'sIceCream นะครับ ร้านสวยๆเท่ๆสไตล์ภูเก็ตครับ
ทอรี่ทอรี่ทอรี่น้องร้านเปิดมากี่ปีแล้วอ่ะ น้องครับร้านเปิดมากี่ปีแล้วอ่ะ5 ปีแล้วเหรอ ซองใหญ่แล้วก็ซองใหญ่
ต่อเอาป่ะชาไอ้นี่ไม่ใช่
ชาโอเอ๋อ่ะ
ไม่ใช่ชาไม่ใช่ไอ้นี่รสกาแฟรสไอ้นี่ ซีซามิอ่ะ
อ๋องาดำเออโอเค
เออ เอาไหม
เอาโอเอ๋เอาโอเอ๋แล้วก็งาดำ
เอานี่นะน้องขอชิม
อ่าไม่ใส่ถ้วยเนี่ย
ก่อนขอชิมอันนี้กับ อันไหนที่ออกเปรี้ยวหน่อยมีไหม
เนี่ยจะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะลิ้นจี่แล้วก็เป็นสับปะรดภูเก็ตกับยำฝีมือค่ะ
เออสับปะรดภูเก็ตก็ได้
พี่ชอบไม่ถูกเลยนะคะ
เป็นไงเข้มข้น
ไอ้นั่นมากเลย
ใช่ไหมเข้มข้นมากลิช
เข้มข้น
ลิช
เอา
อ่า
เป็นโอเอลยูสุกับโอเอลธรรมดานะคะ
โอเอยูสุ
เอาเอยูสุที่หนึ่ง
เอาน้องเอาถ้วยหนึ่งนะคะใส่ สับปะรดอะภูเก็ตเอาใส่โอเอกับอาปง
เป็นสกู๊ปใช่ไหมคะ
สกู
ถ้าเป็นอย่างนั้นลูกค้ารับเป็นเซตไหมคะจะคุ้มกว่าค่ะเพิ่มแค่10 บาทได้รับขนมด้วยนะคะพวกอโปโอเอลอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เออ
เออได้ได้น้องจัดมาเลย
ได้ได้
เป็นอย่างละเซตใช่ไหมคะโอเอลหนึ่งเซตอโปหนึ่งเซตอย่างนี้ดีไหมคะ
พี่จะถ่ายรายการ อ่า อ่าได้ได้
ได้แต่ว่าเอาเป็นสับปะรดกับ อะไรต่อเธอจะกินอะไร
นี่ก็ได้ซาซิมิงาดำเนี่ย
ซาซิมิงาดำ
อ่าขอไปดูกินโอเค ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะน้อง
เออน้ำมีน้ำอะไรบ้างอะน้อง
อ่างาดำเป็นสกู๊ปค่ะแล้วก็
น้ำ
งาดำเอาเป็นขนมที่มันงาดำไหมคะ
เอางาดำใส่ไอ้ส้มโยสุอะโอเอยูสุ
ถ้าตัวยูสุอะค่ะมันจะเป็นไอศครีมยูสุอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่ามันเป็นไอศกรีมอยู่แล้ว
ถ้างาดำจะแนะนำเป็นตัวขนมที่มันงาดำค่ะ
เออได้ได้ก็เอามาถ่ายรายการไงสวย
งั้นเธอ
แล้วก็สับปะรดภูเก็ตจะแนะนำเป็นโอเอ๋วสับปะรดภูเก็ตเป็นขนมธรรมดานะคะ
ๆเออเออได้ได้โอเค
แล้วพี่ลินเอาอะไรลิ้นจี่
สั่งแล้วลิ้นจี่น้องแล้วก็อะไรอ่ะที่เป็นข้าวเหนียวเปียก
มีโกหมอยได้ไหมคะ
ข้าวเหนียว
ค่ะมีโก
ตำ
เปียก
หมอยค่ะ
อ่านั่นนะ
แล้วมีน้ำอะไรทาน
น้ำมีชาแบบเย็นนะคะมีสี่รสชาติหรือว่าเป็นชาแบบร้อนคะ
โอเค
อยากได้เป็นแบบพวกแบบ
ร้านสวยร้านนู้นก็สวยร้านนี้ก็สวย
ร้านทอรี่นะครับ ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องขนมและไอศครีมนะครับ ตาม2ตอไปชิมกันครับ
นี่นะคะไอศครีมร้านทอรี่ก็มาแล้วนะคะเขาไปแบบคิดดัดแปลงได้สุดๆเลยนะ create มากเลยนะคะ
ใช่ อ่าน่ากิน
อันนี้เป็นส้มยูสุ
อืม
นะ
กับโอเอ๋
กับโอเอก็เป็นโอเอ
อืม
ยูสุนะคะส่วนอันนี้
ใช่
เป็นไอศครีมนะคะเขาก็จะมีของพื้นเมืองนะคะ
อ่า อืมอาปงอาปง
ไหนอาปง
นี่อ่ะทั้งหมดเลยคืออาปง
อาปง
ใช่ใช่
ทั้งหมดนี้ก็คือของคล้ายๆอาปงเขาบอกเป็นชุดอาปง decorate มา
ใช่เขา decorate มาเออเป็นชุดอาปง
ก็จะมีถั่ว
อืม
นะคะแล้วก็มีไอ้ขนมอะไรที่พี่สาวเราชอบกินขนมไข่
อ่าขนมไข่
นะและอันนี้ขนมถั่วงาพอง
งา อ่า
นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ
ก็เหนียวเปียกดำ
ข้าวเหนียวเปียกดำกินทานกับไอศครีมนะคะเหมือนรสแบบอัญชันเขาบอกอันนี้รสอัญชัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็เป็น ไอติมงาดำ
ไอติมงาดำนะคะกินกับ
ค่ะ
เหมือน อะไรนะเดี๋ยวต้องชิม
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมฟักทองป่ะ
ไม่ใช่อะ มันเหมือนวุ้นอะไรสักอย่าง
อ๋อแป้งไงแป้งนี่ไง ที่เขาบอกอ่ะ ขนมกวน ใช่ไหม
เหมือนแตงเมคล้ายๆแตงเมแต่ว่าเหมือนแบบขนมชั้นอะ
เออ เออ
ขนมชั้นแตงเม
น้องครับ ของพี่งาดำแล้วข้างในนี่คืออะไรสี่เหลี่ยมเนี่ย
ขนมที่มันค่ะ
อ๋อขนมขี้มัน
ที่มันเห็นไหมบอกแล้วว่าเหมือนคล้ายๆ
อืม มันแต่ไปทำมาจากแป้งไง อ่าโอเค
เหมือนคล้ายๆขนมชั้น
อืมอ่า
ส่วนอันนี้ก็เป็น
อาปง
เหมือนกัน
กับสับปะรด
สับปะรด
แล้วก็นี่ก็เป็นอาปงกับ
ไอศครีมกะทิมั้ง
อ่าค่ะ
นะคะ
นะคะ
งั้นก็อันนี้นะคะทั้งหมด
อืม
ขอ รับประทานก่อนนะคะ
น่าทานแล้วก็อร่อยทุกอย่างเลย
ใช่
นะครับนี่ก็เป็นเก็บตกนะ
เดี๋ยวขอชิมไอศครีมก่อนของเขาอร่อย
ขนม ร้านทอรี่ ภูเก็ตนะคะ เขามีสองสาขา
ยูสุจริงๆยูสุจริงๆใช่
ถ้าอยากสบายๆหน่อย ก็มาตรงนี้
ตรงนี้
ใช่
ถ้าไอ้นั่นหน่อยก็ไปตรง
เมื่อกี้ที่ไปถ่ายรูปมา
อะไรนะอะไรถลาง
ถลางในให้ถลางใหม่
ถลางใหม่
ถลางใหม่
อันนั้นจะเป็นตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะคะ
ใช่ แต่งสวยๆ
ใช่
แต่คนจะล้าน71 แสน
ใช่
ที่นี่สบายกว่า
สบายใจ
โอเคนะคะ
ขอตัวทานก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะทริปโควิดระบาดรอบ2เชียงใหม่กับภูเก็ตนะคะก็ได้จบลงแล้วคือเชียงใหม่ก็ตอนที่เราอัดเทปอยู่ก็แค่ 3รายนะคะ
อืม อืม
ภูเก็ตก็3รายนะคะ
อืมค่ะ
ก็
ไม่ได้ติดในพื้นที่ด้วย
ไม่ได้ใช่แต่ว่า
มาจากจังหวัดอื่น
โควิดรอบ2นี้ก็หลายจังหวัดนะคะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมก็
อืม
หมั่นล้างมือนะคะปิดแมสอย่างนี้นะคะแล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
รายการของเรานะคะ
อืม
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะ
อืม ครับ
หวังว่าเราจะเลิกใส่แมสกันเนาะปีหน้า <laughs> หวังว่านะคะว่าวัคซีนจะมาเร็วๆนะคะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมแค่ปีหน้าก็ขอให้ท่านผู้ชมพบแต่สิ่งที่ดีนะคะมีความสุขนะคะ
ค่ะ หวังว่านะคะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ของเราก็ขอสองคนก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะว่าเรา
ครับ เมื่อไหร่เราจะได้พาไปเที่ยวต่างประเทศ
จะ ใช่เมื่อไหร่เราจะได้พาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่ากลับไปเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหมเราก็คงจะต้องอยู่บ้านนะคะถึงจังหวัดที่เรามาไม่ได้กักตัวก็เหอะแต่เราก็คงต้องอยู่บ้านเพราะว่าโควิดมัน
อ่าฮะ ค่ะ ใช่ตอนนี้รัฐบาลขอความร่วมมือ
ใช่
ถ้าไม่จำเป็นอย่าเคลื่อนย้ายไปจังหวัดไหน
ใช่เพราะว่ามันติด46จังหวัดแล้วนะคะท่านผู้ชมที่ตอนอัดเทปนี้อยู่นะคะ
นะคะ อืม ค่ะ
ยังไงก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะ
อืม ครับ
ว่าเราจะพา สองต่อไปเที่ยวกับเรา
ที่ไหนครับ
ที่ไหนเมื่อไหร่อีกนะคะ
ค่ะ
ก็คงหลังจากที่มีวัคซีนกลับมาแล้วแล้วกันนะคะท่านผู้ชมค่ะทริปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
อืมค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเมืองไทยนะคะ
ใช่ดิฉันต่อต้อยค่ะ
ครับผมจะต่อครับ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่หลังโควิด
ครับ
หมดนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รายการ2ตวาไรตี้ทริปนี้ที่เชียงใหม่ถึงภูเก็ตนะครับของ2ตอ ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่เมื่อโควิดจางหาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ